สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องวิลล่า วันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยจ้า โอ้ยมาแต่เช้าเลย อ่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะเร็วๆ อุ้ย <laughs> คัน เอาคันมาคันมา คันมาเร็วๆมา มาทันเร็วมาทันยาเร็ว มามา คันมาคันมา คันมาสิคันมาเร็วๆ มามามา มา <laughs> มาเร็วๆมาเร็วๆโอ้ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว โอ้ยประทันงาแล้วโอ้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 ยงาไม่ออกไปแล้วโอ้ย นี่ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว <laughs> ไปละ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  มามามาพี่มาพี่พี่ มาเร็ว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 เออมาทันแล้วมาทันแล้วอู้ยไปแล้วยาไปป้าแล้ว มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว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  นี่ป้าแล้วนี่ป้าแล้ว <laughs> เอ้าหยุดละ ได้ของเล่นละ ได้ของเล่นแล้ว เอ้า <laughs> มาเลยมาเลยมาเลย หนีไปแล้วหนีไปแล้ว มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย ชุบ ชุบโอ้ยงาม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  งาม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  ใส่ใส่ใส่ จุ๊บโอ้ ชุบ งาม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  หนีปลากันเด้อ หนีปลาก่อน หนีปลาก็คาดเอา มาเลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลยมาเลย เอา อะยางจะ ยางจะ อะยางจะ ยางจะ ยางจะ โอ้ ยัง อยู่ข้างล่างวะ ไปต่อไปต่อ ไป ย่าง ย่างจ้ะ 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 เออ มีแต่กัดกันเจ็บว่ะ เออ เมื่อหยอกกันแล้วก็สิหาทางไปซะได้บัด ไปตากแดดปะ ไปตากแดดเอาวิตามินเนาะ <laughs> อากาศดีบ่อากาศดีบ่หม่องนี่ แต่มาอยู่อยู่บ่ บ่ละแนมหนา <laughs> เบิ่งหน้าด้วยหน้ามันกลมมันพอมันน่ะโลดโอ้ย หน้าบูดบูดเหมือนตูดลิงเลย อากาศดีมากเลยฝนเศร้าตกไหม ตี้ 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 มันแม่นแล้วผู้ถืออุ่มแต่ว่าผู้อุ่มนี่ตายแล้ว โอ้ยเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วบ่ไหวแล้ว พวกเมื่อย ลมพัดหัวหลานอยู่นี่ใครแน่บ่ ฮะ ลมแห้งเด้ วิลล่า น้องวิลล่าอยู่กับคุณแม่เด้อ เนี่ยยาไปลกหญ้าดอกไม้จักน้อยๆก่อน เอาวัดขวดเลยบ่
เนี่ย
นั่นน่ะ
โอ้ยเบิดขวดมันจะทั่วนะว่า
เอาฝาเป็นฝาบ่
เออ
มันเหียเบิดก่อนละยาย ขณะนี้กำลังสิประหารชีวิตหญ้า
เขาเอิ้นว่าขันตัดสินประหารเนี่ย
<laughs>
ป่านนี้แล้ว
มันบ่มีกินมันเจ้าก็เอาคักเลย
เฮ็ดจังได๋เขาเจ้า ก็ขยันหัว
ขาหญ้าขาดอกไม้ดอกไม้สีบ่เป็นมงคล ก็บ่ชอบสีม่วงอกหักซ้ำรัก เฮาหดน้ำ หดน้ำที่หลังบ่
หดเดี๋ยวนี้แล้ว
เดี๋ยวไปต่อ
เปียกๆนะ ช่วงนี้จะหดมาเดินก็หด
โอเคไหมจ๊ะ เข่งง่ายดีนะ
มาอยู่แล้วก้มหอบอม
โอ้ยจะน้องฝากชิ้นส่วนให้กูนะคะ มันคือยิ้มเลย มันก็ยิ้มบ่พี่บอก
อยู่ไสก็คือว่าอยู่ดีสุดแล้วนี่ ไปแต่ย่างเนาะเพราะว่ามันดีที่สุดในโลกแล้ว